วันนี้เราจะไปอยุธยากัน เพื่อคนแรกค่ะ
สถานีแรกเรามาถึงปราสาทนครหลวง ด้านในมีองค์พระพิฆเนศที่นั่งอยู่บนหัวกะโหลก อายุราว สามร้อย ปี เก่าแก่มากๆเลย วันนี้เรามาถึงอยุธยาทั้งทีก็ต้องแวะมาเป็นที่แรก ไหว้องค์พระพิฆเนศเสร็จแล้ว เราก็สามารถเดินเล่นรอบๆปราสาทได้เลย วันที่เราไปคนไม่ค่อยเยอะ เลยได้รูปสวยๆไม่ติดคนเลย ตอนนี้หิวละ มาถึงอยุธยาทั้งทีจะไม่มีกุ้งได้ไง แล้วก็ถึงร้านจ่าต่อไม่ได้ตำ ต้องยกเครดิตให้น้องขวัญเลย หาร้านเก่งมาก เมนูเด่นคือข้าวกุ้งแกะ ส่วนเราอยากกินข้าวผัดชะอมปลาทู บอกเลยทำถึงมาก ร้านนี้อร่อยทุกอย่าง อิ่มแล้วไปกันต่อ ไปกันต่อที่สะพานป่าดินสอ นี่คือสะพานดินสอที่ยังอยู่ตั้งแต่สมัยอยุธยา บริเวณนี้เป็นตลาด เป็นชุมชนที่คึกคักมาก แต่ตรงบริเวณสะพานจะเป็นตลาดที่ขายอุปกรณ์เครื่องเขียนจริงๆ พวกดินสอ กระดาษ แต่ปัจจุบันไม่มีตลาดแล้วนะ ใครอยากมาปักหมุดใน Google Map ได้เลย
ตอนที่เราบอกเพื่อนว่าเราจะมาสะพานป่าดินสออ่ะ เราเล่าให้ฟังว่ามันเป็นตลาด มีสะพานดินสอแล้วก็กระดาษ <laughs> เพื่อนหาตลาดใหญ่เลย และนี่คือโฉมหน้าคนที่มาตลาดดินสอ มีข้อแบบเดินมาบอกว่าไปถามรปภไหมว่าตลาดอยู่ตรงไหน
ไปกันต่อที่ประตูกาลเวลา ถ้ามาในช่วงเวลาพระอาทิตย์ตก แสงพระอาทิตย์จะส่องลอดซุ้มประตูออกมา เหมือนช่วงเวลาข้ามภพข้ามกาลเวลา เรามาถึงช่วงบ่ายก็เลยไม่ได้เห็นไฮไลท์นั้น จบที่สถานีสุดท้าย ร้านขนมหม้อแกงแม่ยาย แวะพักกินขนมหวานก่อนออกเดินทางกลับบ้านกัน
เดี๋ยวเราไปกันแล้ว เดินทางกลับกรุงเทพกัน ทริปหน้าเจอกันใหม่นะครับทุกคน ไปแล้ว